เป็นไงบ้างกินมาแล้ว
เอาอย่างแรกเลยนะคะ
โอ้ยอันนี้อะไรคือ
อะไรคะหนูคะ
ผิวลื่น
ผิวลื่น
ใช่เพราะว่าพี่เขาสั่งให้ Messenger เนี่ยมาส่งของตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะเรากินของกินฟรีเรากินหมดเนาะ
ใช่ ใช่เพราะว่าผ่านไปประมาณ 5 วันถึง 7 วันเงี้ยค่ะ ผิวมันก็แบบ
นี่ แจ็คทำหน่อยสิแจ็คผิวลื่นผิวลื่นถ้าผิวลื่น
ลื่นตรงนี้ไหม
ผิวลื่น
ดูแล้วคิดถึงแฟน
อ๋อ
อยาก
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อน
ลื่นไหมคะลื่นไหมคะ
เอาไปลองดูสิลื่น
มาลองดูเร็ว
ลองสักลองสักมานี่
พี่มดดำ
ลุกสักหน่อย
เร็วน้องแจ็ค
อะไรฉันพวกเดียวกับเธอ
ไปดูสิเร็ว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  เร็วเร็ว
มาลูกทีหนึ่งมาลูกทีหนึ่งมาลูกทีหนึ่ง
กลับไปก็เป็นเรื่อง
เร็วเร็วอย่าไปเร็วเร็ว
ลื่นลื่น
ทำไมมือสั่น
ทำไมมือสั่น
ทำไมมือสั่นทำไมมือ
ลื่น
ลื่น
นอกจากผิวลื่นมีอะไรอีกคะ
สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่
089-071-8889 094-435-0404